ใครเห็นไหมเนี่ย อืมเจ๊โอ้ยฟินมากเดี๋ยวผมจะ speedrun นะฮะในการ อ่า ทำ pickaxe ที่ครับ อย่างแรกครับปึ๊บ ปึ๊บ ไปขุดเข้านี้ speedrun หาจบมังกรคิดว่าผมจะทำได้ปะเฮ้ยอย่างน้อยมันก็มีมีอันนี้ให้นะเว้ย มีหลุมมีฐานมี torch ให้อะไรเงี้ย เอ้ยไม่ดิมีฐานให้ตั้งแต่โอ้มีฐานก็เดี๋ยวมึงเอามาทำไมวะเนี่ย โอ้แล้วเกิดมาใน biome ที่แบบโคตรสุดยอดอะโอ้ยถ้าเราแบบสไลด์เล่นๆนี่ชิลเลยนะเนี่ย มันไม่มีแบบ ดีแล้วเหรอวะอ่ะ ขดมาเยอะดีกว่าปะเตรียมลงถ้ำผมเตรียมลงถ้ำแล้ว มีแต่ biome น้ำแข็งว่ะผมสร้างใหม่ได้ปะเนี่ย แม่งดวงดีเกินไป โอ้มึงจะไม่มี biome ใหม่จริงเหรอ วิหมู จัดมา ขอตัวนึงนี่ไง ขอหน่อยขอหน่อยอุ้ยมีลาวาแล้วตรงนี้ก็ทำประตูมิติได้นะเว้ย ล่าลาลาอุ้ยไฟป่าเกิดอุ้ยมีไฟป่าแสดงว่ามีลาวาเว้ย นี่ไง ฮัลโหล อยากได้ biome ใหม่ครับ อุ้ยมีหมาป่าเดียวดายอุ้ยมีแกะเยอะเลย อืมมา ดู ดูเออเรียบร้อย เอ้ยทุกคน ขอความคิดเห็นหน่อยว่าผมจะขุดดิ่งเลยดีไหม หรือว่าผมจะยังไง ชิบหายอุ้ย โอเคเราเจอไบโอมใหม่แล้ว โหเดินมันต้องไกลชิบหาย เอออย่างนี้ดิ วันนี้ผมจะไม่นอนนะฮะ ผมขอเจอถ้ำอ่ะถ้าเจอถ้ำนี่ผมโอเคเลย ถ้ำมีไหมถ้ำอุ้ย นี่อาจจะเป็น เพียง ไม่กี่ครั้งอุ้ยเราจะเจอถ้ำโอเคว่าอันนี้ก็นับเป็นถ้ำแล้วกัน มา ถ้ำไปไหนอ่ะอ๋อโอเคไปไหนเอาเฮ้ยเอ้ยไม่มีทางให้ไปเลย น้ำมึงใสมากอ่ะ จุ๊มโอเค อุ้ยเออเนาะลืมว่าเวอร์ชันนี้มันว่ายน้ำได้ดีกว่าอุ้ย อันนี้ถ้ำปะ เฮ้ยถ่ายรูปสวยดิ ไปไปไปเดี๋ยวค่อยมาถ่าย ดิ่งเลยเหรอจะกลัวดิ่งไปแล้วมันจะไม่มีอะไรเลยดิ ถ้าตายก็คือจบนะฮะปิดไล่หนีเท่านั้น ถ้ากูตายกูจบเลยกูปิดไล่หนี แวบหลบหลบนี่ขุดไปด้วย มันทำ damage ตอนเล่านะฮะ เดี๋ยวนะกูยังไม่เจอกูยังเอ้ย นี่แหละเว้ย คือทางของเรา มากูดิ่งมากูดิ่งมา ทำไมกูต้องมาเจอหินโอ้หินอะไรด้วยเนี่ย แม่งขุดนานเลยทีเนี้ยอ่ะขุดไปก่อน ขอเหล็กได้ไหมเออผมว่าไม่ไม่ work ว่ะถ้าลงอย่างเงี้ย จะดิ่งก็ได้แต่มันแบบมันไม่ work มันต้องใช้เวลานานผมว่าผมหาถ้ำชัวร์กว่าเว้ย หาถ้ำมันจะไม่เสียเวลาไงเออขนาดนั้นอุ๊ย อุ้ย อืม เจอแล้วถ้ำโอเค ลงตรงนี้ อุ้ยกูว่ากูนอนดีไหมวะ นอนดีไหมพี่ ผมนอนดีไหม อย่านะอย่าเพ้อเด็ดขาดเลยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ขออนุญาตลงล่างต่อนะครับระหว่างที่เผาเหล็ก เฮ้ยผมได้อะไรด้วยอ่ะ โอ้ไกลเลยว่ะทุกคน ขออนุญาตกลับก่อน โลนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ทำโลผิดป่าวะ ทำผิดจริงด้วย โอเค เอ้าลืมว่ามันถือทอสด้วยดีกว่า ใจเย็นๆค่อยๆไปตามสายลม ผมไม่มีน้ำด้วยอ่ะโอ้ยผมเผาเหล็กเอาน้ำก่อนดีกว่าวะ น้ำคือสิ่งที่สำคัญนะเว้ย ไม่มีนะ เอ้ามีเหล็กปะ เหล็กหรือทองวะ โอ้ผมเพิ่งเห็น อ๋อเหล็กเอ้ยเอาทองนี่มาไปครับผมเหล็กทองก็สำคัญ อุ้ย สัตว์เอ้ยกูลืมไม่ถือโล่ไอ้สัตว์เอ้ยป้องกันเกือบตายเหี้ยเกือบได้จบชีวิตโดยที่ เอ้า มึงมาอีกแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยมึงมาไม่ทักถามกูสักคำ มึงมายังไงฮะเช็คก่อนเลย เช็คเอาอ๋อตรงนี้ก็มาได้นี่หว่าเออผมมาฝั่งขวาดีกว่าถ้างั้นอุ้ยตรงนี้ไม่ตันอ๋อมีน้ำนี่ไง แล้วผมขออนุญาตเอาน้ำก่อน ขออนุญาตเอาน้ำก่อน เดี๋ยวน้ำมึงเชื่อมหลายทางยังวะ โอ้โห น้ำมึงเชื่อมหลายทางจริงๆโอ้ยไม่ใช่ทางที่เราลงมาหรอวะ อืม เอ้า กูจะหาต้นกำเนิดน้ำยังไม่ได้เลยเนี่ย โอ้อยู่นี่ เดี๋ยวนะสุดยัง หมดแล้วโอเค โอ้ต้นกำเนิดน้ำมึงไกลมาก อุ้ย สวัสดีพี่ชายนี่ไง มาเด โอ้ดีนะผมเห็นอุ้ยมีอีกตัวแล้วทำไมต้อนรับกูดีจังเลยเนี่ย ดีนะไม่ได้โดนจากข้างหลัง มาโอ้ยเปิดทางให้ด้วยขอบคุณมากครับ ระหว่างจิ้งจอกกับหมาป่าใครชนะ ไม่มีฮะเพราะว่ามันไม่ฆ่ากันไง โอ้ my gosh ผมจะตายไหมเนี่ยอยากลงถ้ำนั้นแต่ว่าแบบ แต่มันใหญ่เกินไปปะ จิว ผมขออนุญาตอ่า ทำเกาะก่อนเลย ทำการเผาเหล็ก โอ้ถ้าลงไปมีหวังน่าจะโอกาสขึ้นมา ก็ได้อยู่แหละ แล้วก็ยืนดูตัวเอง โอ้มีแบบกับ <laughs> มีสิ่งเอ้ย มีสิ่งที่เรียกว่าอันภัยอันตรายต่อไปเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนมี creeper ด้วยมาเด โอ้ย โอ้ยโอ้ยเปิดพี่เปิดเลยเหรอ เปิดเลยเหรอเปิดเลยเหรอ แม่งเอ้ยกำลังจัดบล็อกอยู่ดีๆก็จะเป็นแสงมันจ้าวะ โหดูดิ ดูความเงางามของแสงนี่ดิ อุ้ย shader อะไรวะเนี่ยโคตรสวย เปล่าวะ โอเคทีนี้ตอนนี้ชุดก่อนเราครบเซตแล้วนะฮะ อ๋อตรงนี้มาแล้วนี่ใช่ปะโอเคตรงนี้มันตันนะผมมาละ บึ้ม ดูตาแดงๆอุ้ยมัน มาเด อุ้ยมีแม่มดด้วยว่ะ ขอไม่เข้าใกล้เว้ยกูออกห่างโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยแม่มดยายา creeper ก็มาแล้วอย่ายุ่งกับผม ไปแล้วเด้อ ตัวใครตัวมัน ไม่มีประโยชน์ <laughs> ไหนตรงนี้ดูซิ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม นี่ล่ะมีแต่เตียงไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ฮะ โอเค หา ต่อไปติดติดมังกร โอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์กูจะตายเพราะมึงนี่แหละโกเลมกูขอโทษ ไม่ยุ่งแล้ว ผิดสูตรไปนิดหน่อย น่าจะต้องต่อสามบล็อกขึ้นหรือเปล่าวะ ใจคอไม่ค่อยดีเลย ผมไปเอาผมไปเอาอันนี้ดีไหมขนแกะ จูโอเค ขนแกะโอ้ ถ้าผมตายเมื่อไหร่ก็นะครับผม เจอกัน รอบหน้า โอ้กูจะเจออะไรไหมเนี่ย โอ้ยไม่มีใครคำรามใช่ไหม อุ้ย โอ้ยเหี้ย สัตว์เอ้ย โอ้ยเอา ชิบหายละกูเผลอพ่นไฟตัวเองตาย นี่เว้ย ตึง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  ตื่นดึง มา กูพร้อม กูโคตรเก่งอะตอนเนี้ยไม่โดนอีก โอเคขอยิงต่อๆแล้วกันโดนเผื่อโดน ไม่โดนว่ะ ปั๊บ หุ้ย เยี่ยผมไม่โคตรโปร มาเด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  เฮ้ยเชี่ยโดนเฉยอย่าปัดกูตก เด็ดขาดเลยฉะนั้นนี่ไง โดนไหมเนี่ย ตีไม่ได้ป่ะ two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty one twenty โอ้ยตรงนู้นมีอีกอันนึง ใส่จากตรงนี้แล้วกัน ชิบหายแล้วกู โอเค คอร์ส ถึงปะ อุ้ย เฮ้ยได้อยู่ มาทีนี้ก็เหลือมึงกับกูแล้ว เหลือมึงกับกูแล้ว เหลือมึงกับกูแล้วมาดิมาอุ้ย โดนเว้ย พี่แม่งโคตรแม่นอ่ะธนูอ่ะ มาดิ มา มา โอเคลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เจอกูเลย เจอกูเลยเจอกูเลย ตายแน่มึงตายแน่ เออ และนี่ก็คือ จุดจดเอ้ยจุดจุดจบของเกม Minecraft นะครับ นี่โอเคเรียบร้อยฮะผมได้ละ ชิวๆครับผมไปจบแล้วฮะ